คุณผู้ชมคะ ปูนตราเสือถือว่าเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีปูนซีเมนต์อายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อยแปด ปีค่ะ ล่าสุดได้เปิดสถาบันพัฒนาเทคโนโลยีผนังและพื้นตราเสือ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
อุตสาหกรรมก่อสร้างในประเทศไทย มีปัญหาขาดแคลนแรงงาน แรงงานขาดทักษะฝีมือ ส่งผลต่อคุณภาพในการส่งมอบงาน และการบริหารจัดการงบประมาณในโครงการก่อสร้าง และการเข้ามาของ Digital Disruption รวมไปถึงการเกิดขึ้นของเครื่องมือก่อสร้างที่ทันสมัย ตราเสือในฐานะผู้นำธุรกิจปูนซีเมนต์ของประเทศ มุ่งมั่นพัฒนาและส่งมอบนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปูนซีเมนต์คุณภาพอย่างครบครัน ตอบโจทย์งานก่อสร้างที่เปลี่ยนแปลงทุกประเภทตามความต้องการของลูกค้า ล่าสุดได้ลงทุนด้านการวิจัยเทคโนโลยีและการพัฒนาที่ล้ำหน้าเพื่อสร้างมาตรฐานฝีมือแรงงาน เปิดตัวสถาบันเทคโนโลยีผนังและพื้นตราเสือ Tiger Wall and Floor Technology Center สถาบันฝึกอบรมแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ด้านงานก่อ ฉาบ งานตกแต่งพื้นและผนัง เอกชนรายแรกของอาเซียนที่มีการจัดอบรมทั้งภาคทฤษฎีและส่วนปฏิบัติการ ด้วยหลักสูตรการฝึกอบรมทั้งออฟไลน์และออนไลน์ และโปรแกรมจำลองเสมือนจริง สถาบันเทคโนโลยีผนังและพื้นตราเสือได้นำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาอำนวยความสะดวกทั้งในรูปแบบองค์ความรู้ที่ตราเสือพัฒนาขึ้นเอง หรือร่วมกับลูกค้าพันธมิตรทางธุรกิจ มาช่วยเสริมทักษะให้กับช่าง และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ให้ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพผ่านองค์ประกอบ สี่ เอ็ม Man การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานช่างก่อสร้าง Machine การพัฒนาเครื่องมืออุปกรณ์ ตลอดจนประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ Method การพัฒนาขั้นตอนการทำงานให้ได้งานที่มีคุณภาพ และ Material การพัฒนาปูนซีเมนต์ต่อยอดวัสดุใหม่ๆ ที่จะตอบโจทย์กลุ่มผู้ประกอบการรับเหมาก่อสร้าง กลุ่มผู้ประกอบการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ตลอดจนผู้รับเหมาใหญ่ กลางเล็ก ที่สามารถบริหารจัดการเวลา ต้นทุน งบประมาณ และคุณภาพ ทั้งนี้สถาบันยังมีหลักสูตรฝึกอบรมในเบื้องต้นรองรับมากกว่า สิบห้า หลักสูตร ครอบคลุมความรู้เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์และการใช้งานปูนซีเมนต์ในทุกมิติ และอีก ห้า หลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ใช้อบรมเพื่อทดสอบตามมาตรฐานวิชาชีพในหมวดสาขาอาชีพช่างก่อสร้าง โดยมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่มากด้วยประสบการณ์อย่าง Smart Tiger Team ที่พร้อมบริการให้คำปรึกษา ตราเสือมุ่งก้าวสู่การเป็นผู้นำในด้าน Smart and Innovative Construction Business ชูเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ทั้งผลิตภัณฑ์ปูนซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง บริการและโซลูชัน พร้อมร่วมมือพันธมิตรทางธุรกิจ พัฒนาเครื่องมืออาทิเช่น เกรียงก่ออิฐพันปี ร่วมกับเครือโรเทนเบิร์กกรุ๊ปและเครื่องพ่นฉาบผนังปูนซีเมนต์เครื่องยนต์ดีเซล ร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด และบริษัทไทยอาชีเทคจำกัด ที่จะช่วยยกระดับมาตรฐานทักษะฝีมือแรงงานของช่างก่อสร้างไทย เพิ่มมูลค่างานฝีมือ และยกระดับคุณภาพความเป็นอยู่ของช่างก่อสร้าง เดินเคียงข้างธุรกิจอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยอย่างมั่นคง